และในวันนี้ครับมาพบกับบาริสต้าโอมกับเมนูสุดแสนพิเศษครับเราจะเปลี่ยนเมนูลอดช่องธรรมดาจากขนมไทยให้กลายเป็นเครื่องดื่มสุดแสนอร่อยอย่างเมนูลอดช่องลาเต้ครับส่วนการทำต้องบอกเลยว่าทำง่ายแต่อร่อยมากการทำจะเป็นยังไงตามโอมในคลิปนี้เลยครับ ซึ่งวัตถุดิบในการทำของเมนูนี้เราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม layer ครับ layer ล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของลอดช่องหวานมันกลมกล่อมอร่อยชั้นกลางจะเป็นตัวช็อตเอสเปรสโซ่แล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะเป็นโฟมนมที่มีความเป็นกะทิแบบขนมไทยสไตล์ครับซึ่งเราต้องทำจากส่วนล่างก่อนนั่นเองเนาะก็เตรียมถ้วยตวงครับในการตวงส่วนผสมทั้งหมดตัวลอดช่องเนี่ยอย่างแรกที่เราใช้เนี่ยครับก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมครับต่อแก้วเนาะหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมส่วนผสมที่เป็นนมตัวกล่องทองครับ ยี่สิบมิลลิลิตร คือจะมีความเพิ่มตัว body ของตัวเนื้อนมเนี่ยให้มันมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นซึ่งตัวนมกล่องทองเนี่ยสามารถใช้แทนนมสดได้เลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นข้นจืดเอ็กตร้านกเหยี่ยวฟอลคอนอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นั่นเอง แล้วก็จะใช้ความหวานจากตัวข้นหวานเหยี่ยวฟอลคอนนะครับประมาณ สิบมิลลิลิตร โอ้พอดีสุดท้ายเลยก็จะมาแต่งกลิ่นให้มีความหวานหอมแบบไทยสไตล์กับตัวน้ำตาลโตนดครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร โหหอมมากตอนนี้คือเหมือนลอดช่องน้ำกะทิแบบหอมๆเลยฮะเทไว้ก่อนเลยแบบนี้ ส่วนชั้นตรงกลางครับก็จะเป็นส่วนของช็อตเอสเปรสโซ่ครับเลือกใช้ด้ามชงกาแฟที่เป็น single shot ครับแล้วก็สกัดกาแฟออกมา สามสิบมิลลิลิตร เพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวกาแฟเนี่ยมันเยอะจนเกินไปจนไปกลบรสชาติของความเป็นลอดช่องนั่นเองเราอยากให้สองอย่างมันไปด้วยกันได้เราก็จะมาประกอบเครื่องดื่มให้เข้ากันครับก่อนอื่นเลยก็ใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วก่อนแบบนี้เลย นี่ใส่ตัวช็อตเอสเปรสโซ่ของเราก็วนให้ตัว crema มันลงไปด้วยแบบนี้ หลังจากนั้นครับเราจะมาเตรียมในส่วนของการท็อปปิ้งข้างบนครับก็จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกจะเป็นกะทิประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับแล้วก็เป็นนมตีฟองกล่องทองครับประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นั่นเองเนาะเราก็เตรียมนมตีฟองเลยแบบนี้ฮะ แล้วเราก็ตีจนโฟมเนี่ยมันมีความหนานุ่มขึ้นมานั่นเองครับโอ้นี่ตีแป๊บเดียวนะเนี่ยขึ้นแบบฟูมากโอเคหลังจากตีฟองเสร็จแล้วก็ เอากะทิครับ on top ไปเลยประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ซึ่งกะทินี่เราสามารถซื้อกะทิพาสเจอไรได้เลยนะมันจะเป็นแบบอบควันเทียนนะครับแบบสไตล์ขนมไทยก็จะมีความหอมแล้วก็นี่เลยสุดท้ายครับพระเอกของเรา โฟมนม แบบนุ่มๆเลยฮะ creamy สุดๆนะฮะก็ได้แล้วครับเครื่องดื่มนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามี layer ที่อร่อยฮะไม่ว่าจะเป็นการดื่มแบบแยกชั้นหรือว่าการคนให้เข้ากันแล้วก็ดื่มรับรองเลยว่าลงตัวสุดๆครับแล้วก็เมนูนี้ฮะลอดช่องลาเต้ต้นทุนเนี่ยอยู่ที่แก้วหนึ่งประมาณ ยี่สิบสี่ บาททั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับส่วนผสมกะทิหรือว่าลอดช่องที่เราใช้ด้วยนั่นเองเนาะซึ่งก็สามารถทำมูลค่าเพิ่มได้อาจจะขายแก้วละ เจ็ดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทแล้วแต่ได้เลยนั่นเองครับนี่ อืม อร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยจริงๆ โอเค จากที่ชิมเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่มันลงตัวมากๆ ความหอมของตาลโตนดเข้ากันกับความเป็นนมของกาแฟที่เป็นแบบไทยสไตล์ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็จะมีความแบบหอมกะทิอบควันเทียน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่อร่อยมากๆ และอยากแนะนำให้ทุกคนลองไปทำตามครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และใครครับที่สนใจทำเมนูแบบนี้ครับ สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของ Falcon ได้ตามร้านสะดวกซื้อ ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องดื่มเบเกอรี่ และก็ coffee ชั้นนำทั่วไทย หรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆครับ รับรองเลยว่า Falcon มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และตอบโจทย์ในการทำเครื่องดื่มของเหล่าบาริสต้าและผู้ประกอบการอย่างแน่นอน และรอติดตามในคลิปหน้าครับว่าบาริสต้าโอมจะมีเมนูกาแฟอะไรมาแจกให้กับเพื่อนๆ และผู้ประกอบการร้านกาแฟทุกท่านครับ